โอ้ชวนพี่โอ้ยชวนพี่คุยเห็นไหม โอ้พี่ไม่สบายลูก โอ้ดูเอามือไปแตะเขา
นอนใหญ่เลย แต่ทุกคน ตั้งแต่หนูอะลูก
พี่แต้มไม่สบายลูก
หูตั้ง
พี่แต้มจะอยู่กับหนูได้กี่วันก็ไม่รู้เนี่ย
หูตั้ง
แต้มน้องคุยด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราถ่ายไว้นานแล้วนะคะ ตั้งแต่แต้มแต้มเขาเข้าโรงพยาบาลค่ะ พอแต้มแต้มเขากลับมาบ้าน แอลลี่เขาก็มานอนเฝ้าอย่างที่เห็นนะคะ เราเห็นความน่ารักของแอลลี่ที่เขามีความห่วงใยต่อพี่แต้ม ก็เลยอยากจะนำความน่ารักนี้มาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ จากต้นคลิปนะคะจะเห็นว่าแอลลี่เขาแสดงพฤติกรรม
ไม่ไปไหนเลยเห็นไหม สัตว์มันรู้เรื่องเลยเห็นไหม
ที่พยายามจะสื่อสารความห่วงใย โดยการที่ส่งเสียงพูดคุย
รู้จักมาเยี่ยมเขาเนี่ย
พยายามจะใช้มือจับไปที่ตัวพี่แต้ม
แอลลี่ แอลลี่มาหาพี่แต้มปะ
เขาอยากจะสื่อสารว่าเขาห่วงใยพี่แต้ม อยากให้พี่แต้มหายป่วยเร็วๆนะคะ พฤติกรรมนี้ไม่ได้มีแค่วันเดียวนะคะ
น้องบอกว่าขอหนึ่งที
วันที่ 2 วันที่ 3 แอลลี่เขาก็ยังมานอนเฝ้าพี่แต้มอย่างในคลิปเลยค่ะ ทำให้เราเห็นว่าสัตว์เขามีการสื่อสารกันรู้เรื่องจริงนะคะ หากเพื่อนๆชอบความน่ารักของแอลลี่ที่มีความห่วงใยให้กับพี่แต้ม ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของคลิป ได้ทำคลิปใหม่ๆ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะ ที่ติดตามกันตลอดมานะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ